จะเกิดอะไรขึ้นถ้า e-reader ที่คุณใช้อ่านหนังสือ สามารถโทรออกและเล่นเน็ตได้ทุกที่เหมือนกับสมาร์ทโฟน วันนี้ Sora Reader จะพาทุกคนมารู้จักกับ Bigme B7 ซึ่งเป็น e-reader จอสีที่สามารถทำแบบนั้นได้ค่ะ แต่มันจะดีจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาแล้วใช้งานไม่ได้จริง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในคลิปนี้ค่ะ กับ Bigme B7 ค่ะ Bigme B7 นะคะ เป็น e-reader ที่มาพร้อมหน้าจอ e-ink นะคะ ที่เป็นแบบสีด้วยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ แล้วก็น้ำหนักเบาแค่ 215 กรัมค่ะ สำหรับเราถือใช้งานมือเดียวได้สบายมากค่ะ สิ่งที่เราจะได้ในกล่องนะคะ นอกจากตัวเครื่องแล้วเนี่ย ก็จะมีปากกา stylus นะคะ ตัวนี้เขียนดีนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นยางลบได้ด้วยนะคะ ตัวปากกาคือเบามากค่ะ แล้วก็มีสายชาร์จแบตที่เป็นสายส่งข้อมูลได้ด้วยเมื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวถาดตัวจิ้มถาดใส่ซิมหรือตัว SD card นะคะ แล้วก็แถม nib นะคะ หัวปากกาให้ด้วยอีก 1 อันค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เคสแถมมาด้วยนะคะ โอ้โห สีสวยมากๆเลย มันเป็นสีแบบออกอมดำๆ สีกรมท่า เราชอบนะคะ เป็นเคสแม่เหล็กนะคะ ติดกับตัวเครื่องได้ แล้วก็มีรูเจาะสำหรับกล้องด้วยค่ะสำหรับตัวเครื่อง Bigme B7 เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราชอบมากนะคะ สัมผัสครั้งแรกคือดีมากค่ะ มันนุ่ม มันละมุน มันราบเรียบ คือผิวสัมผัสดีมาก แล้วก็รูปลักษณ์คือสวยมากๆ ถูกใจเราจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะเบานะคะ แต่ว่าวัสดุที่ใช้ทำคือแข็งแรงทนทาน ดูไม่ก้องแก๊งเลยนะคะ กล้องหลังก็ราบเรียบนะคะ ไม่ได้นูนออกมาให้เกะกะเลยค่ะ หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ด้านข้างมีแถบยื่นออกมา มีปุ่มอเนกประสงค์อยู่นะคะ ใช้เป็นปุ่มกดเปลี่ยนหน้าก็ได้หรือแล้วแต่เราจะตั้งค่าเลยค่ะ ด้านล่างเป็นถาดใส่ซิมนะคะ ใส่ได้ทั้งซิมแล้วก็ Memory Card เลยค่ะ Bigme B7 นะคะ เป็น e-reader หน้าจอ 7 นิ้วค่ะ เป็นแบบสีด้วยนะคะ มีความละเอียดขาวดำอยู่ที่ 300 ppi แล้วก็มีแบบสีอยู่ที่ 150 ppi ระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
Android 14 นะคะ นั่นหมายความว่าสามารถโหลดแอปใดๆเพิ่มเติมมาได้หมดเลยเท่าที่ Android จะโหลดได้นะคะ แรม 8 จิกนะคะ แล้วก็ ROM 128 กิกนะคะ คือประมวลผลลื่นไหลมากค่ะ เราสามารถเปิดแอปหลายๆตัวพร้อมกันได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แถมยังรองรับ Memory Card ได้สูงสุด1 เทราไบต์ค่ะ อันนี้เราจะให้ดูสีนะคะ ว่าสีหน้าจอของเขาเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ <laughs> ลองให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะคะ ส่วนตัวเราว่าสีสวยมากแล้วก็คมชัดมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเทียบกับจอขาวดำอะคือความคมชัดเนี่ยมันเทียบจอขาวดำไม่ได้อยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะเราถูกใจถือว่าโอเคมากเลยค่ะ มาดูความลื่นไหลของหน้าจอของเขาบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้เราเปิด Facebook นะคะ ดูว่าเขาลื่นดีมากเลยนะคะ แล้วก็แสดงผลสีได้แบบค่อนข้างดีค่ะ มาดูวิดีโอกันบ้างนะคะ
อ่านหนังสือ 30 นาทีต่อวัน ใครทำได้บอกหน่อย เพราะเราทำไม่ได้ วันนี้ก็อ่านไป 2-3 ชั่วโมง รวดเดียวจบไปเลยสิคะ
เล่นวิดีโอได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ลำโพงเสียงดังดีค่ะ เพียงแต่ว่าเสียงลำโพงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่เนาะ เอาไปฟังเพลงไม่ค่อยได้นะคะ ขอโชว์การแสดงผลหน้าจอของเขาอีกนิดนึงนะคะ ตัว B7 เนี่ยสามารถเปิดแบบ Dark Mode ได้นะคะ เวลาทำเป็น Dark Mode สีก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็ตอบสนองได้ดีมากนะคะ ดูสิ ไม่เห็น Ghost เลยนะคะ ดูสิ นี่สวยมากนะคะ Ghost แทบไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เราประทับใจมาก ใครที่เป็นสาย Dark Mode น่าจะถูกใจสิ่งนี้ค่ะ จริงๆตัวเขาก็คือแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้เทคโนโลยีหน้าจอแบบ e-ink นะ เราก็เลยจะแบบสบายตามากขึ้นนะคะ คือเขามากับ Google Play ด้วยค่ะ ถ้ามี Google Play เนี่ยหมายความว่าคุณจะโหลดอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเห็นว่ามีแอปที่จำเป็นต่อการทำงานเครื่องเนี่ยมีกล้องแล้วก็ไมโครโฟนมาด้วยนะคะ
ตัว
เพราะฉะนั้นใครที่ใช้แอปอะไรเกี่ยวกับการประชุมที่มันต้องถ่ายรูปด้วยหรือบันทึกเสียงด้วยเนี่ย ก็คือโหลดมาได้เลยใช้งานได้ คือถ้าโหลดบน Android ได้คุณก็ใช้งานบนเครื่องนี้ได้ค่ะ การอ่านกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองเริ่มกันที่อ่านไฟล์ PDF ที่เราโหลดเอามาไว้ในเครื่องนะคะ ตัว Bigme B7 นะคะ เขามีแอปพื้นฐานของเขาที่เอาไว้อ่านไฟล์ PDF โดยเฉพาะนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือพื้นฐานทั่วไปเลยค่ะ มีเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้า ปรับแต่งรูปแบบได้นะคะ ปรับ contrast ได้นะคะ แล้วก็มีมุมมองแบบแยกแบบ Split View ให้ด้วยนะคะ เราสามารถ Split View กับเอกสารใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบโน้ตก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบฝั่งหนึ่งเป็นเอกสารแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นการแปลก็ได้ อันนี้ก็ดีนะคะ มีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการแปลเอกสารด้วยนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการแปลก็แป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้ใช้เวลานานอะไรเลยค่ะ เราสามารถโน้ตบน PDF ได้ด้วยนะคะ ก็เวลาโน้ตเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นฐานนะคะ เราสามารถเลือกหัวปากกาได้ เลือกสีปากกาได้นะคะ แล้วก็โน้ตลงไปได้ แล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วยนะคะ โปรแกรมพื้นฐานของ Bigme B7 นะคะ สามารถอ่านแบบ EPUB ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับการอ่านไฟล์ EPUB ทั่วไปเลยค่ะ สามารถโน้ตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตัวอักษรได้ค่ะ มาลองอ่านในแอปอ่านหนังสือดูบ้างนะคะ จริงๆก็คืออ่านได้ทุกแอปนั่นแหละนะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราลองอ่านบนแอป Pinto eBook ดูค่ะ ลองอ่านไฟล์ PDF ดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่คือไฟล์ PDF นะคะ ดูซิว่ามันโอเคเปล่า <laughs> เพียงพอต่อการอ่านไหมสำหรับหน้าจอเล็กๆแบบ 7 นิ้วแบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแคบไปก็ ขยายนะทางออกมานิดนึงได้นะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอ่านแนวนอนดูนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความแบบตัวหนังสือใหญ่ของ PDF ได้นะคะ มาลองอ่านไฟล์ EPUB กันบ้างค่ะ แน่นอนว่าจอเล็กๆแบบนี้นะคะ การอ่าน EPUB เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าไฟล์ EPUB เป็นไฟล์ที่สามารถปรับขนาดตัวอักษรได้นะคะ ตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะจอเล็กขนาดไหน ถ้าเราอ่านเป็น EPUB เราก็สามารถขยายได้เท่าที่เราแบบจะอ่านได้นะคะ จะเห็นว่าตอบสนองได้เร็วมากๆเลยนะคะ เวลาเราเปลี่ยนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราชอบ B7 อย่างหนึ่งคือเขาแบบโกสน้อยมากๆจริงๆค่ะ มาดูที่มังงะกันบ้างนะคะ หน้าจอสีเนี่ยมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันเป็นแบบรูปภาพสวยๆเนาะ ภาพหน้าปกอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นสีสันที่มันสวยงามนะคะ แล้วก็แบบอ๋อมีความสุขในการดูหน้าจอจริงๆนะคะ แต่ทีนี้มาดูความแบบว่าเล็กใหญ่ของ จอ 7 นิ้วกับการอ่านมังงะนะคะ ส่วนตัวเราว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ คือ 7 นิ้วเนี่ยมันพอๆกันกับตัว มังงะที่เป็นเล่มนะคะ แต่ว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ ถ้าอ่านมังงะที่ตัวหนังสือไม่ได้เยอะแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าแบบตัวหนังสือเยอะๆเนี่ย แล้วใครที่สายตาไม่ดี ตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องชิปไปใช้หน้าจอที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ค่ะ มาลองใช้แอป BookWalker ดูบ้างนะคะ BookWalker เป็นแอปที่สำหรับอ่านมังงะกับ Light Novel โดยเฉพาะเนาะเขาจะต้องการการตอบสนองที่ค่อนข้างเร็วนะคะ มาดูว่า Bigme B7 จะรอดไหมนะ สำหรับเรานะคะ เราว่ารอดมากๆเลยนะคะ สีสันก็สวยด้วยนะคะ คือเวลาเราพลิกหน้าไปอย่างเงี้ย เราแทบไม่เห็นโกสเลยนะ สังเกตไหม แอปอื่นๆที่ต้องการความลื่นไหลมากๆ อย่างเช่น Read Alike กับเด็กดีนะคะ หรือว่าเว็บตูนที่เราต้องอ่านแบบเลื่อนขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตอบสนองได้ดีมาก ถึงแม้จะเป็น Dark Mode ก็รอดค่ะ นี้ Bigme B7 ทำได้ดีมากจริงๆค่ะ ต่อไปมาดูการเขียนกันบ้างค่ะ สำหรับการเขียนบน Bigme B7 เนี่ยค่ะ ไอตัวแอปที่เขาใช้ในการเขียนเนี่ยมีฟังก์ชันแบบหลากหลายมากๆนะคะ ก็คืออะไรที่เป็นพื้นฐานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวปากกา มีให้เลือกหลายแบบสี เลือกได้หลายสีขนาดอะไรเงี้ยค่ะ อันพวกนี้เป็นพื้นฐานเนี่ยคือมีครบเพียบพร้อมเลยนะคะเทมเพลตต่างๆก็มีเยอะมากค่ะ
เทม
โดยเฉพาะพวกเทมเพลตในการเรียนแล้วก็การประชุมนะคะ พวกนี้เยอะจริงๆค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแทรกรูปแทรกลิงก์ต่างๆได้นะคะ แต่ด้วยความที่ B7 เขามีกล้องหลังติดมาด้วยเนี่ย ก็จะสะดวกมากขึ้น เวลาเราทำ journal เรา
แต่อยู่นิดหนึ่งนะคะ <laughs> ก็คือการตอบสนองของปากกาค่ะ
บันทึกประจำวันแล้วเราอยากจะถ่ายรูปอะไรแบบมาแทรกไว้ในสมุดโน้ตของเราเนี้ย
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเขียนลื่นก็จริงนะ
ก็คือทำได้ง่ายเช่นกันค่ะ สัมผัสก็ดีนะคะ ปากกาก็เบาดีนะคะ แต่ว่ามันบางครั้งมันเขียนไม่ติดอ่ะมันจะมีบางส่วนบางบริเวณที่มันเขียนไม่ติด โดยเฉพาะส่วนบนด้านซ้ายนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ มันเขียนไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเขียนโดยการวางมือลงไปบนตัวเครื่องเนี่ย จะเขียนไม่ค่อยติดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะ ติดนะคะ คือคำแรกๆก็ติด แต่ว่าคำหลังๆมันหายไปนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราแบบ นิดนึงว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าถ้ามันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อีกเงี้ยค่ะ มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ เอาล่ะ มาดูฟังก์ชันการใช้เป็นโทรศัพท์บ้างนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ ก็สำหรับเรานะคะ เสียงโทรเข้าเนี่ย หรือว่าการโทรออกอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าข้อแตกต่างหรืออาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ค่ะคือเราไม่สามารถยกหูโทรได้เหมือนกับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่อยู่ไหนแล้ว
โทรศัพท์ทั่วไปเพราะมันไม่มีลำโพงตรงที่เราจะยกหูเนาะ เราต้องเปิดลำโพงนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
เพื่อที่จะฟังนะ มันก็จะมีข้อเสียนิดนึง เวลาเราแบบว่าไม่อยากคุยโทรศัพท์ให้ใครได้ยินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้วิธีใช้หูฟังบลูทูธแทนนะคะ
<laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อย เออ
มาดูความสามารถอื่นๆของ Bigme B7 กันบ้างค่ะ Bigme B7 เนี่ย เอาว่ากันตรงๆแล้วมันก็คือแท็บเล็ตนั่นแหละเนาะ มันมีฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ให้ใช้งานนอกเหนือจากการอ่านหนังสือ การเขียนหรือการโทรแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบฟังก์ชันแบบว่าปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบว่าโน้ตได้นะคะ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหน มีจะไปทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็คือบันทึกไว้ในปฏิทินได้ แล้วก็ตั้งเตือนได้นะคะ Bigme B7 มี G Sensor นะคะ สามารถหมุนอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแท็บเล็ตแบบแนวตั้ง อยากได้แบบแนวนอนอะไรเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ขออภัยที่รูปอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ว่ามันมีการเปลี่ยนหน้าอัตโนมัติ <laughs> Bigme มีฟังก์ชัน Split View ได้ด้วยนะคะ เราสามารถใช้จอแยกได้นะ ฝั่งหนึ่งเป็นแบบว่าพิมพ์งานอะไรเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดแอปแอปหนึ่งคู่กันไปด้วยนะคะ หรือว่าจะอ่านหนังสือ หรือว่าจะ เรียนออนไลน์แบบเปิด YouTube ฟังเสียงอาจารย์สอน แล้วก็โน้ตไปอีกหน้าหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากค่ะ และด้วยความที่เขามีบลูทูธนะคะ สายพิมพ์งานหรือสายแบบเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเชื่อมต่อคีย์บอร์ดบลูทูธกับตัว Bigme B7 ได้ แล้วก็ใช้งานคีย์บอร์ดได้นะคะ สะดวกมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังทำอะไรได้อีกเยอะมากเลยนะคะ แบบโอ้โหจิปาถะ <laughs> ตั้งแต่การแบบว่า cast หน้าจอออกจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะ หรือว่าเรื่องเล็กน้อยอย่างการเปิดไฟฉายอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ส่ง hotspot ให้กับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งทำได้หมดนะคะเขาคือแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์นั่นเองนะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นหน้าจอ e-ink ซึ่งช่วยให้ถนอมสายตามากขึ้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น e-ink นั่นแหละนะ มันก็เลยอาจจะมีข้อจำกัดในการเล่นภาพที่มันซับซ้อนสวยงามลื่นไหลนะคะ อย่าง YouTube หรือว่าเล่นเกมอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะนะคะ ใครดูหนังเป็นหลักดูซีรีส์เล่นเกมเป็นหลักเนี่ย จะไม่เหมาะกับ e-reader หรือว่าแท็บเล็ตที่ใช้หน้าจอ e-ink ค่ะ ลืมพูดถึงแบตเตอรี่ไปเลยนะคะ Bigme B7 มีแบตเตอรี่อยู่ 3,000 มิลลิแอมป์นะคะ สำหรับเราเนี่ย เราใช้แบบใส่ซิมการ์ดด้วยนะคะ เล่น Wi-Fi คือทำทุกอย่างเหมือนโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ยค่ะ 100% ไปจนถึงประมาณ 10% เนี่ย ประมาณวันครึ่งนะคะ แต่แบบยิ่งต่อบลูทูธยิ่งอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะเร็วกว่านี้อีกนะคะ เขาบอกว่ามี Wireless Charge ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลองใช้นะคะ มาคุยเรื่องเคสกันบ้างค่ะ เคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยเป็นเคสหนังนะคะ แล้วก็เป็นเคสแม่เหล็กที่แบบพอดิบพอดีเลยนะคะ
เว้นกล้อง
เว้นช่องสำหรับกล้องด้วยนะคะ เวลาเราวางบนพื้นกล้องจะได้ไม่ขูดขีดกับโต๊ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปากกาแม่เหล็กมันยึดติดกับเครื่องได้ดีนะ แล้วตัวเคสเนี่ยก็ยังรัดเสริมเข้าไปอีกทำให้มันมีความแข็งแรงเวลาเราสะบัดจะไม่หลุดนะคะ อันนี้เทียบให้ดูกับ e-reader ไซส์อื่นๆนะคะ ก็จริงๆเนี่ยเป็นไซส์เดียวกันนะคะ ไซส์ 7 นิ้วเหมือนกันแต่เป็นแบรนด์ Meebook M7 เนาะก็ทรงมันจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวพื้นที่ในการอ่านเนี่ยคือพอๆกันเลยนะคะ ต่อไปก็ลองเทียบกับตัว M8 นะคะ เป็นตัว 7.8 นิ้วนะคะ ก็ดูว่าความใหญ่มันต่างกันประมาณไหนนะคะ แล้วก็เทียบกับตัวที่เป็นแบบทรงแบบโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ประสบการณ์หลังจากที่ใช้ Bigme B7 มาสักระยะหนึ่งนะคะ มาดูว่าข้อดีข้อเสียของการใช้คนนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่บอกไว้ก่อนว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของเราคนเดียวนะคะ อันดับแรกนะคะ ข้อดีนะคะ อันแรกเลยก็คือความสวยนะ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาคือแบบสวยมาก น่ารัก คือเห็นครั้งแรกนี่คือแบบชอบมากๆเลยนะคะ ดูดีนะคะ แล้วก็เบามากๆด้วย แล้วก็จับได้แบบพอดีพอดีมือเลยนะคะ ดีมากนะ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วนะคะ อีกอันนึงก็คือเขาสามารถใส่ซิมได้เนาะ ด้วยความที่เขาใส่ซิมได้ไง เพราะนั้นในการอ่าน อะไรที่มันต้องการอินเทอร์เน็ตอะ เช่นการอ่านออนไลน์ต่างๆ แอปต่างๆ Read อะไรเด็กดี เว็บตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งการใช้อินเทอร์เน็ตบนแอป Facebook อะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปบุกป่าฝ่าดงที่ไหน ตราบใดถ้าที่ที่คุณไปมีอินเทอร์เน็ตนะคะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อันนี้คือข้อดีนะคะ อันที่ 3 ที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็คืออ้างอิงมาจากข้อ 2 เมื่อกี้ที่มันใช้งานเน็ตได้เนาะ เขาทำงานได้ค่อนข้างดี หมายถึงว่าอ่านนะดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขียนได้ด้วยและยังแบบใส่ซิมทำงานได้ด้วยเงี้ย มันทำให้เวลาเราใช้ในการทำงานนะคะ เข้าประชุมหรือว่าจดโน้ตแบบมีไอเดียต่างๆ จดสรุปแล้วต้องการแชร์ไปให้ใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย คือมันทำได้แบบสะดวกมากนะคะ อันนี้เราก็เลยมองว่ามันเหมาะกับการที่อ่านก็ได้ทำงานก็ดีนะคะ ใครที่ชอบอ่านแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่มีหน้าจอ e-ink ซึ่งใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์นั่นเองเนาะ ส่วนข้อเสียมีไหมก็มีเหมือนกันค่ะ ข้อเสียก็คือด้วยความที่เขามีอินเทอร์เน็ตเนาะ เพราะฉะนั้นบางครั้งอะที่เราอยากจะโฟกัสกับการอ่านมากๆนะคะ อยากจะมีสมาธิเนี่ย มันแบบทำไม่ค่อยได้ มันมีครั้งหนึ่งที่เราพยายามอ่านแล้วก็อ่านไปอ่านไปแล้วมันก็มี notify เด้งมา LINE เด้ง Facebook เด้งอะไรเงี้ย มันทำให้สมาธิเราเสียนะคะ จริงมันก็เหมือนกับเราอ่านบน iPad อะไรเงี้ยเนาะ แค่มันเป็นจอ e-ink เฉยๆนะ มันก็เนี่ยการมีอินเทอร์เน็ตระหว่างที่อ่านไปด้วยเนี่ย มันก็ทำให้เราไขว้เขวได้ง่ายนะคะ ใครที่อยากจะทลายกองดองบนเครื่องนี้อาจจะต้องปิด Wi-Fi ถอดซิมออกก่อนนะคะ ถึงจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ข้อเสียอีกอันนึงนะคะก็คือ การเขียนเนาะ <laughs> ตอนแรกอะเราบอกว่าเขียนได้ดีใช่ไหมโอเคแน่นอนเขาเขียนได้ดีจริงๆค่ะ แต่ว่าในบางครั้งอะ ที่เราเขียนอะเขียนแล้ว มันสะดุดคือเขียนไปแล้วตัวหนังสือมันหายนะคะ มันก็มีบ้างเป็นบางครั้งนะ โดยเฉพาะตรงบริเวณเนี้ย เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ คือเขียนตรงอื่นนะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอตรงบริเวณเนี้ยมันเขียนไม่ค่อยติด เขียนไปแล้วหัวหายบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ก็คือเป็นไม่บ่อยนะคะ อันที่สองที่เรา ข้อเสียอีกอันนึงที่เราเจอนะคะ เวลาเราโน้ตอะเราโน้ตไฟล์ PDF เนาะ สมมุติว่าเราแก้งานให้ใครสักคนหนึ่ง ไฟล์มี 5 หน้า เราแก้งานทุกหน้า แล้วเราส่งออกกลับไปให้เขาดูเงี้ยค่ะ ประมาณ 1-2 หน้าที่เราเขียนโน้ตอะมันจะไม่ติด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เราอาจจะตั้งค่าอะไรผิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีเหตุการณ์นั้นเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เรื่องหน้าจอที่เล็กนะคะ อันนี้เป็นข้อเสียอีกอันนึง ไม่ได้เป็นที่เครื่องเขาไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าไซส์ประมาณเนี้ย ในการอ่าน PDF อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ตอนแรกอะเราบอกไปเนาะว่าอ่าน PDF ได้ไม่มีปัญหาเลยเนาะ คือมันแบบอ่านได้ไม่มีปัญหา ซึ่งก็จริงตามนั้นนะคะ แต่ข้อแม้คือนั่นคือไฟล์นิยายนะคะ เพราะว่าไฟล์นิยายเนี่ยตัวหนังสือเขาจะไม่ใหญ่ไง ตัวหนังสือเขาจะไม่เล็ก ตัวหนังสือเขาจะใหญ่ประมาณนึง ทำให้เราอ่านได้ประมาณนึงนะคะ แล้วเราอยากจะแบบขยายหน่อยแล้วก็ถ่างได้ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันเป็นไฟล์งานวิจัยนะคะ งานที่ตัวหนังสือเยอะๆเล็กๆ แล้วก็แบ่งเป็น2คอลัมน์อีกต่างหากอะไรเงี้ย เราว่าไซส์ขนาดนี้ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะใครที่อ่านงานวิจัยเยอะๆแล้วต้องมีขีดเขียนมีค่ามีโน้ตอะไรเงี้ยอย่างแบบคนที่เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะ ต้องมองหาตัวที่มันจอใหญ่กว่านี้อาจจะเป็น10นิ้วไปเลยก็ได้นะคะถึงจะแบบอ่านงานวิจัยได้อย่างแบบ happy นะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ขนาดเป็นไฟล์งานวิจัยที่เป็นคอลัมน์เดียวเนาะเต็มหน้าอะไรเงี้ยมันก็ยังดูเล็กใช่ไหมคะแล้วแบบเรายิ่งตัวหนังสือใหญ่อะไรเงี้ย <laughs> อยากจะโน้ตอย่างไรมันก็แบบเหมือนมีพื้นที่น้อยเข้าไปอีก ไซส์เท่านี้ทำแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะต้องขยับไซส์นะคะแต่นอกเหนือจากนั้นนะคะโดยรวมเรา happy กับตัวนี้มากค่ะพกพาง่ายนะคะกระเป๋าใบเล็กใส่ได้ไม่มีปัญหาแล้วการใส่บน อะไรนะเคสที่เขาได้เคสของเขาเนี่ยมันก็ช่างพอดิบพอดีนะคะ แข็งแรงดีด้วยนะคะสวยงามนะใส่ ปากกาก็ยังใส่ได้นะอย่างเงี้ยเราพกแค่นี้เลยใส่อย่างนี้ลงไปในกระเป๋าเลยนะคะเวลาไปที่ไหนเงี้ย ทำงานได้อ่านหนังสือได้คือ happy มากนะคะชอบมากจริงๆนะ โดยสรุปแล้วนะคะ Bigme B7 เหมาะกับใครนะคะเราว่าเหมาะกับคนที่ต้องการ แท็บเล็ตที่มันเป็นหน้าจอแบบ e-reader อ่ะ อ่านไปด้วยได้ทำงานไปด้วยได้นะคะก็คือมีฟังก์ชันอื่นๆใช้ทำอย่างอื่นนอกเหนือจากการอ่านเพียงอย่างเดียวนะคะ ใครที่ต้องการใช้แบบเครื่องเดียวจบทำงานด้วยอ่านไปด้วยได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา Bigme B7 เหมาะสำหรับกรณีนี้มากๆค่ะ ขอแทรกข้อเสียอีกนิดนึงนะเพิ่งนึกได้ค่ะ ตัวหนึ่งที่เรารู้สึกแบบยังไม่ค่อย มันแปลกๆนะคะนิดนึงก็คือตรงนี้สายชาร์จแบตที่ชาร์จแบตนะคะเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน <laughs> เขาอยู่ตรงนี้ นั่นคือตอนแรกอะเวลาเราใส่เคสแล้วเราจะหาที่ชาร์จอะเราพยายามหารูเว้ยมันชาร์จตรงไหนวะไม่มีรูเลยนะคะแต่กลับกลายเป็นว่ารูที่จะเสียบสายชาร์จอะมันอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเวลาเราชาร์จไปด้วยอะเราจะต้องเปิดอย่างนี้ไว้แล้วก็ชาร์จไว้ตรงนี้ซึ่งแบบรู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆนิดนึงเนาะมันควรจะปิดได้แล้วก็ชาร์จประมาณตรงนี้หรือว่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่รู้สึกแปลกนะคะนิดนึงค่ะ Bigme B7 เนี่ยเขามาพร้อมทั้งตัวเครื่องนะคะเคสแล้วก็ปากกาด้วยนะคะในราคา 12,990 บาทนะคะ ราคานี้คือรวมทุกอย่างครบเซตไปเลยนะคะ ไม่มีขายแยกนะ ซึ่งเราว่าก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะคะ แบรนด์ Bigme นำเข้าโดยร้าน e-reader plus นะคะ หาซื้อได้ตามร้านช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ในคลิปนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจับตัวจริงนะคะ ร้าน e-reader plus มีหน้าร้านอยู่ที่ B-Trend Paragon นะคะ ใครอยากลองไปจับไปดูว่ามันแบบเป็นยังไงหนักเบาจริงไหม การใช้งานจริงจะชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ย ลองไปดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปค่ะ ใครมีคำแนะนำอะไรอยากให้เราลองแอปไหนนะคะ บอกมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ